สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูรถไฟที่สถานีบ้านโป่งนะครับ ตอนนี้ผมจะขับไปทางด้านนั้น ทางด้านสถานีบ้านโป่งนะครับ เขากั้นทางพอดีนะครับ แต่ผมไม่รู้ขบวนอะไรจะผ่านนะครับ เป็น จี อี เอ นะครับ สี่ห้าสี่ห้า นะครับ เป็นรถสินค้าขบวนที่ เก้าแปดห้า กรุงเทพสุไหงโกลกนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ